สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ โอ้ลั่นลั่น
ฮะ
ลั่น นี่ครับน้องใหม่ทีมงานโทรหนึ่งมาถึงบ้านแล้วครับ โอ้เสียงท่อไหม สุดจัดครับ195ครับ <laughs> เป็ดสองครับ โอ้แจ๋ว เลื่อนเลื่อนเตอร์เฮฟ <laughs> นี่ครับ น้องใหม่ของอาจารย์โอครับ บางฝุ่นจะเป็นบางฝุ่นเล็กนะครับ เป็นเครื่องป่ะ
ยาของ
โอ้ยลูกยางเส้นหัว แพดแพดแพด นี่ครับวนเลด ถ้าวนเลดเสียงอย่างนี้เลยเนาะ เสียงมันแสบๆไงไม่รู้ แต่ถ้าวนเป็นแป๊บนี่เสียงอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าวนเลดจะอีกอย่างหนึ่ง โอ้ดำยกเร็วครับ โอ้สวยครับสวย
สวยนะ ต้องประกอบสวยดีนะ
ครับ นี่ครับ โอ้แห้งกริบเลยครับ
ที่เลยนะ เข้าเลย
ไม่มีเยิ้มครับกระบอก กี่ตันแกนใหญ่ครับ
กระบอกนอกนี่พี่
นี่นะ
ครับกระบอกนอกเห็นไหม ถ้ากระบอกนอกจะเป็นนี้เลย
แต่
กลมๆอย่างนี้เลยครับ
ไม่เป็นไอ
ไม่แล้วมันทน
อ๋อ
ดีอะไร
ถ้าเป็นของไทยมันจะเป็น ไอ้วงกลมไอ้นั่นใช่ไหมเป็นถัง
นั่นแหละ
นี่ ขายครับสนใจก็ติดต่อเลยครับนี่ ติดต่อเสี่ยตินเลยครับ โอ้สายเกียร์ใหม่ครับ
ขายเกียร์ใหม่ ขายเลยพี่ สนใจขาย
<laughs> นี่ครับ หม้อลมเบรกหลังใหม่ครับ ซาลาเปาใหม่ โอ้สวยงามครับ เสี่ยตินบอกว่าแอร์เย็นมากนะครับคันนี้ เอา เป็นดึงดับนะครับ ตัวนี้ได้ป่ะ เป็นแบบดึงดับครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม
เบอร์90 GL5 เด้อ
อันนี้นี่ใส่กันชนใหม่นี่สวยเลยนะครับ เพราะว่ากันชนจะเล็กครับ เจ้าของเขาตัดออก
ได้ เดินมานี่เลยเดินมาเดิน
<laughs> โอ้ ตัดซะเล็กเลยครับ <laughs> ไม่กันชนตัดซะเหลือเล็กเลย
ฮะ เนาะ
ปกติได้ก้าในกันชนใหญ่สวย
สวยแล้ว
ตัวนี้จะเป็นกันชนใหญ่เลยนะครับนี่ไม่ได้ต่อชายนะครับนี่ ถ้ามันมียางข้างบนอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นใหญ่เหมือนของพี่คิงนะครับ เจ้าของเก่าน่าจะ รถมันต่ำแล้วก็ตัดออกครับ นาซาในพรึบเลย เสียงท่อวนท่อเลดกับท่อแป๊บธรรมดาเนี่ยเสียงต่างกันนะครับ รถโซนสุรินทร์ครับนี่ ซื้อมาจากสุรินทร์นะครับ
ได้ลองสตาร์ทดูครับอีโมหรือจา อีโมหรือจา
ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับนี่ FC ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อเสี่ยตินเลยครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับผม
นี่ครับพื้นสวยครับ ยังไม่มีผุเลยครับพื้น น่าจะเป็นรถชุมพลหรือเปล่าครับ รถชุมพลป่ะ
ใช่ครับ เป็นรถเดก้าอีสุครับ
<laughs> รถน่าจะรถโซนชุมพลนะครับ เพราะว่าส่วน
ทุกคนอะไรรถบันกรวด
นี่นะ ตอนนี้เป็นรถบ้านกรวดแล้ว ทีมงานเพชรมณี195แรงม้า6 HE ด้วย รหัส 6 HE 1เมื่อวานนี้มารออยู่ทั้งวันนะครับไม่เจอนะครับวันนี้มาถึงบ้านแล้วครับได้ถ่ายแล้ว <laughs> เมื่อวานมานั่งรอครับ
นั่งรออะไรนะ
นั่งรอคันนี้แหละเมื่อวานนี้
จริงอ่ะ
ครับ ไม่มาถึงสักทีครับ โอ้ วันนี้ได้เจอแล้วครับวันนี้ ส่วนคันนี้ก็
เราเก็บไปในว่าเรา เก็บครุเนี่ยนะ เก็บครุ
จะได้ลองแล้วครับเติมน้ำมันแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะผ่านไหมจานชูครับ ช่างชูนะ ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเป็นช่างชูแล้ว
เฮ้ยเสมอหรอวะ
ช่างชูอ่ะช่างศูนย์ฮิตาชิ เฮ้ย
อะไร
สองคนนั้นมายังไงนี่
ใคร
ไอ้วัยรุ่นกัมพูชา
เฮ้ย เอ็งใช่ไหมวาง ตู้รถ น้องนนท์อ่ะ
<laughs> เจอแล้วครับ
เอ็งใช่ไหม
เพิ่งมา
เฮ้ย
มาถึงรถยางระเบิดแตก
เออ
ไม่เกี่ยวหรอก
เขามีกล้องวงจรปิดดิ เขามีกล้องวงจรปิดด้วย
ผมโดนใส่ร้ายเมื่อกี้ผมโดนใส่ร้าย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ทำมาผมอีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ